อันนี้กำลังคั่วขี้ใต้นะครับนะนะ เพื่อที่จะเอาไปทำเหยื่อ ใส่ด้วงครับดักด้วงนะครับ การคั่วขี้ใต้ก็ ใส่เม็ดข้าวลงไปด้วยนะครับ หลังจากที่คั่วเสร็จนะครับก็ จะมาอัดใส่ ขวด อัดใส่ฝาฮะ ฝา กระทิงแดงหรือว่าฝาเอ็มร้อยก็ได้นะฮะ ไม่เหมือนคนไฮโซ แต่งตัวโกโก้ไอเรามันโลโซจูงวัวข้างทาง สวัสดีลมเย็นๆนะครับนะนะสวัสดีวันเสาร์ที่หกสิงหาคมนะครับ วันนี้ วันนี้ใส่ไข่นะครับ จะมาใส่ด้วงครับด้วงยี่สิบหลังนะครับ หมายก็ หมายเขื่อนนะครับป่าอ้อยป่ามันนะครับ นะนะ ถูกหรือไม่ถูกก็มาติดตามกันดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ฮะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูหมายดูรอยกัดหญ้า กันต่อไปฮะนะนะ ฝากติดตามช่องวานิชใส่ไข่ด้วยฮะ มาดูกอหญ้าตรงนี้นะครับ เหมือนว่าจะมีหนูออกมาหากินอยู่ครับ มีรอยทางกินอยู่ครับ จะปักตรงเนี้ย อันหนึ่งครับหลังแรกครับ นี่ครับหน้าตาด้วงหลังที่หนึ่งครับ หมายเลขด้วงหลังที่หนึ่งครับ ใส่น้ำหอมใส่ขี้ใต้เรียบร้อยแล้วฮะ ปักแถวนี้แหละฮะนะนะ ปักลงเลยนะฮะนะนะ ไม่ต้องคิดมากครับปักไปเลยฮะถ้ามีหนูก็ถูก เดี๋ยวมาดู พร้อมกันครับว่าจะมีตัวหรือไม่ ปักลงไปเลยนะฮะ นี่ นะครับหลังแรก มันๆครับหลังแรก มาดูสภาพหลังที่สองนะครับ หลังที่สองจะปักกันตรงนี้ฮะ เหมือนมีรอยหนูอยู่ฮะ เดี๋ยวจะพาใส่นะครับนะนะ วันนี้ผมได้ เผาขี้ใต้แล้วก็ ฉีดน้ำหอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนมาฮะแล้วก็ปักลงปักลงอย่างนี้ฮะ นะนะ ปักลงแล้ว ก็รอชมผลงานครับหลังที่สองครับจะมีตัวหรือไม่ สามครับ หลังที่สามแล้วครับ หลังที่สี่นะฮะ มาดูรอยกัดมันใหม่ๆนะครับ นะนะ กัดมันเสร็จ มันกัดมันเสร็จมันก็วิ่งเข้าร่องนี้ฮะ วิ่งเข้าร่องนี้ แต่ไม่รู้ว่ารูมันอยู่ตรงไหนฮะ แต่จะดักไว้ แถวมันวิ่งเข้านะครับ เนี่ยฮะหลังที่ห้า มีลุ้นครับ ครับหลังที่หกแล้วนะครับ หลังที่หกนะครับนั่นนะ หลังที่หกเหมือนจะเป็นรูนะครับรูขวยมันใหม่ๆครับ จะใส่ปากรูเนี่ยแหละครับ นี่ครับขวยหนูอยู่นี่นะครับ เราจะใส่ห่างขวยประมาณสัก หนึ่งเมตรนะครับใส่ออกไปข้างๆขวยนะครับ รอลุ้นครับ ออกมากินมันครับ ออกมากัดกินมัน จุดที่แปดนะครับ จุดที่แปดเป็นป่าหญ้าคาครับ มีรอยกัดมันอยู่ใกล้ๆนะครับนั่นนะ กัดมันใหม่ๆแล้ว เนี่ยนะฮะรอยกัดกินฮะ น่าจะกัดขุยกินจิ้งหรีดฮะ กินแมลง เพราะว่าแมลงเยอะครับเป็นป่า นี้จะเอามันใส่ไว้นะครับเพราะว่าเห็นรอยมันออกมากัดมันครับ รอยมันกัดมันแถวนี้ครับ ก่อไฟก็ทำอาหารนะครับก่อไฟย่างย่างหนูนะครับ
กินน้ำหวานก่อน
เหนียวทอน กินน้ำหวานนะครับ
น้ำตาลสด
น้ำตาลสดกาสี่สิบดีกรีนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่ด้วงไว้นะครับหลังแรกนะครับ นะนะ มาดูกันครับมาลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็ทุ่ม กว่าๆครับเกือบสองทุ่มเกือบสองทุ่มนะครับ นี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้นะฮะ ใส่หมายเลขไว้หมายเลขหนึ่ง เป็นไดแล้วครับนะนะ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับนะนะ ใช่หนูไหมครับอย่างเงี้ย โอ้ยดวงใหม่ครับนะนะ หลังแรกก็โดนเลยฮะ เนี่ยฮะ ใส่น้องแมวนะฮะนะนะ เพิ่งถูกเมื่อกี้อ่ะตัวยังนิ่มๆอยู่เลย เดี๋ยวจะได้ย่างดู ด้วงหมายเลขสิบสามนะครับทำงานอีกแล้วครับ นะนะ ด้วงหมายเลขสิบสามนะครับเป็นแต้มที่สองแล้วนะครับ แต้มที่สองของเราในวันนี้ก็ไซส์สวยนะฮะ น้องแมวเหมือนเดิมครับ มาชมด้วงหลังนี้นะครับนะ หมายสวยนะฮะหลังเนี้ย หมายเลขสิบแปดนะฮะ ใส่ไว้ตรงไหน ใส่ไว้ตรงไหน ใส่ไว้ตรงไหนพี่น้อง โอ้โห นี่ครับตัวอะไรตัวอะไรฮะ ตัวอะไรครับนานา ดูดีๆฮะ โอ้ โดนครับนานา โดนนะครับ ดูไซส์ก่อนครับ นี่ฮะนานา เดี๋ยวเราออกมาให้ชมนะครับ โอ้โห โอ้โหนะ นี่ฮะ สวยงามครับ หลังที่สิบแปดนะฮะ แต้มที่สาม ใครเดินกลางคืนนะครับชอบเดินกลางคืนก็ ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยนะครับ เห็นเยอะครับ ไม่รู้มีพิษหรือว่าไม่มีพิษ รอบแรกนะครับ ได้ไปสามตัวครับสำหรับด้วงนะครับยี่สิบหลัง ติดตามตอนเช้ากันต่อนะครับว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่านะครับนะนะ โดนไหมครับพี่น้อง อู้ไม่โดนพี่ ไม่โดน
โดนไหม โอ้ยชิบหายเลย
พี่ชายผมครับ
เหี้ย
ได้พี่ ไหน อ่าผลงานตอกหมานพันโบครับพี่น้อง
นะเพื่อน ยิงหนูไม่อยู่
ไหน ไหนหนูอ่ะ
นั่นหนูอยู่นั่นน่ะ
ไหน โอ้ผลงานตอกพี่ชายครับ เอาแล้วครับพี่น้อง ตอกหมานพันโบครับทำงานครับ
ยิง ยิงหนูไม่อยู่ชิบหายเอ้ย
อ๋อ ยิงหนูไม่อยู่ครับตอกของพี่ปืนของพี่ นี่ฮะตัวหนูอะสวยๆอะ ตอกหมานพันโบโชว์ตอกหน่อยพี่
โอ้ยอะไรวะ
นี่ฮะตอกทิวไซโซ่เข้าครับ ตอกหมานพันโบโอ้นิ่ม แดงเดือดครับดำเดือดดำเดือดแดงครับ แดงเลือดครับ ต้องเลือดสาดครับพี่น้อง
ดูมือน้อย
ตอกหมานพันโบ ทาเลือดแล้วครับ
เจิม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 
พันโบทำการทาเลือดแล้วครับเจิม เจิมตอกครับ
แจ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละครับพี่น้อง ตอกหมานพันโบครับ ดูชมหน้าครับดูชมหน้า ชมหน้าพานนะครับ ชมหน้าพานครับพานโบครับ เจ้าของตอก ตอกดำพิฆาตครับที่ให้ผมมานะครับพี่น้อง เข้าแล้วครับตัวหนึ่งไซส์สวยไซส์ป๊อกครับพี่น้อง
โอเคสวัสดีครับ
โดนแล้วครับพี่น้อง ปลาฟาดไปแปดนาทีครับพี่น้อง เงียบแท้ ฟาดไปแปด ฟาดไปแปดนาทีนะครับพี่น้อง ครับ ตัวไหมครับพี่น้อง ตอกไม่แตงครับ ตอกไม่แตงครับตัวเนี้ย ตอกไม่แตงทิวไทโซ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาตัวหนูออกมาก่อนนะครับพี่น้อง นี่ฮะ ใส่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ใส่ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับใส่สวยครับใส่สวย นะครับ แจ๋วแจ๋ว สวัสดียามเช้าครับนานาทุกท่าน ตื่นกันหรือยังครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมได้ใส่ด้วงไว้ยี่สิบหลังครับ เช้านี้ก็จะพาไปดูกันครับ ว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับนะนะ ถ้ามีตัวจะถ่ายมาให้ดูนะฮะ ด้วง เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานครับ ใส่วันแรกยี่สิบหลังครับ ว่าด้วงใหม่มันจะหมานไหมครับไปดูกันครับนะ มาติดตามหลังแรกกันครับ หลังแรกเมื่อคืนก็ถูกไปนะครับ อันนึงครับ ตอนเช้าจะถูกไหมครับตอนเช้า ก็ เมื่อคืนก็ถูกหลังนี้ไปอันนึงนะครับ ตอนเช้าก็ไม่ถูกนะครับ มาดูหมายหมายเลขสองกันครับนะนะ ไม่โดนฮะ หลังที่สามนะฮะ หลังที่สาม ไม่โดนนะ ดูหลังที่สี่ฮะ หลังที่สี่ หลังที่สี่ไม่โดนฮะ มันดูรอยนี้ครับวันนี้จะออกมากินไหมครับวันนี้ วันนี้จะออกมากินไหมครับนั่นนะ โอ้โห ออกมากินแล้วครับ รอยนี้ โห ตัวน้อยฮะ หลังที่ห้าครับมีแต้มครับ มาดูหมายปากรูนะฮะว่าจะติดหรือเปล่าครับเมื่อวานที่ ถ่ายไปให้ดูครับ ใส่ไว้หน้าปากรูนะ นี่ครับปากรู ด้วง โอ้หน้าปากรูไม่ถูกครับ แปดนะครับ ไม่มีฮะ มันดูกลับครับรอยกัดมันครับ ว่ายุตัวอะไรมันกัดมันหนูทองขาวครับ หนูทองขาวก็มันเหมือนกันนะครับนั่นนะ นี่หมายนี้ครับ หมายที่เก้าครับ เอ้าที่เก้า เก้าก็เงียบครับมาจะถูก ต่อไปครับ ได้แต้มเดียวเองนะครับ หลังนี้ก็ไม่โดนครับ เป็นไงครับนะนะมีตัวครับ ใส่กลับไปครับไม่คิดว่าจะถูกครับแต่มีตัวฮะ ใส่กลับไป หายครับหายโอ้ มีแต้มครับ ได้ผลครับ นี่ครับนะนะ มดตอมใหญ่เลยนะครับนะนะ นี่ก็แต้มที่สี่แล้วครับนะ หมายเลขสิบสามนะครับเมื่อคืนก็โดนตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งครับ ตอนเช้าจะโดนอีกไหมครับ จะหมดหรือว่าจะเหลืออยู่ครับ มาชมคดีนะครับ โอ้น่าจะมีตัวเดียวครับ ใกล้จะหมดแล้วครับนะนะ ถึงหมายเลขสิบสี่แล้วครับ ทีนี้ก็ลั่นฟรี เอาลั่นฟรีครับนั่นนะ หนูโอ้ยหลุด น่าจะโดนแล้วหลุดครับ ดูครับ ขนขนยังติดอยู่เลยครับ ไม่รู้หลุดได้ยังไง ยางน่าจะอ่อนครับ น่าเสียดายครับหลังเนี้ย สรุปผลงานยามเช้าครับนะนะ ของผมและทีมงานครับ เป็นไงครับ พอได้ไหมครับ แค่นี้นะครับ